ซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับโทรศัพท์เก่าแบบค่อนข้างจะพังแล้วมีรุ่นแนะนำไหมครับ
งั้นผมขอแนะนำเป็นรุ่น Redmi Note 10N นะครับ รุ่นนี้ มี เรานั้นได้ใช้ชิปเซ็ต Dimensity Helio G95 นะครับ และมีความจุแบตอยู่ที่ประมาณ 5,000 ทางโรงงานได้ให้ประมาณนี้ครับ กล้องหน้า เราจะให้ความจุอยู่ที่ประมาณ 13 ล้านพิกเซล หน้าจอจะเป็นความกว้าง 6.43 นิ้ว แรมเราจะให้มาที่ประมาณว่าแรม 8 พื้นที่เราจะให้ประมาณที่ประมาณ 128 จิกนะครับ
มีระบบแบบว่าเปลี่ยนพื้นที่เป็นแรมไหมครับ
มีครับทางมือถือได้ให้มาบวกแรมอยู่ที่ประมาณ 4 จิก
ระบบ2 จิกครับ
ใช่ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผมขอแสดงอยู่ที่ประมาณ 8,500 ครับ
8,500เหรอครับผมว่าประมาณ7,500ได้ไหมครับพอดีไม่ใช่สายถ่ายรูปอะครับกล้องเลยไม่ค่อยได้ใช้
แต่ทางมือถือมี ระบบ gaming ด้วยนะครับทำให้เล่นเกม smooth ขึ้นด้วยครับ
YouTube มีระบบช่วยเรื่องเล่นเกมไหมครับแบบนอกจากสมมุตินะครับ
มีครับ เดี๋ยวผมจะขอสาธิตเข้าให้ดูเลยนะครับ
ไม่เจอครับ ครับผมมีระบบแล้วครับ
มีระบบเกมแต่ละเกมจะสามารถ boost ความเร็วอยู่ที่ มันจะมีระบบ boost ความเร็วประสิทธิภาพอยู่ครับ ลองไม่เช่นนั้นลูกค้าลองเข้าดูได้ครับ
อ๋อได้ครับลองแล้วครับลองแล้ว ครับผม
ลูกค้าสามารถปรับมุมซ้ายนี่ครับ เพื่อเพิ่มโหมดประสิทธิภาพได้ครับ
อ๋อครับผมนี่คือการปรับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ให้กดปุ่มสีฟ้าที่เพิ่มตรงนี้ครับ
ติดป้ายนี่ครับ
ใช่ครับ
เพิ่มนะครับ
ครับแล้วเราจะมีที่โหมดประหยัดพลังงาน จะเร่งประสิทธิภาพได้แค่ 50% แต่ถ้าเราปรับเป็น สักครู่นะครับ ถ้าเราปรับเป็นสีทองนี้จะเร่งประสิทธิภาพที่ 100%ครับ
อ๋อครับผม
จะทำให้เครื่องนั้นเร็วขึ้นอย่างมาก แต่จะแลกมากับความร้อนและแบตที่ไหลเร็วขึ้นครับ
อืม อ้าวแล้วอย่างนี้พัดลมระบายความร้อนไหมครับ
ทางมือถือไม่ได้ให้มาจริงๆครับ เรา จำเป็นต้องนั่งเล่นหน้าพัดลมจริงๆครับ
อ้าวแล้วมีแถมแบบโปรโมชั่นไหมครับ
ผมมีโปรโมชั่นครับ ถ้าลูกค้าซื้อตอนนี้ผมขอแถมสายชาร์จ USB และแถมหัวชาร์จด้วยครับ เราจะมีกล่องหูฟังให้ด้วยเป็นฟังก์ชันพิเศษครับ
ราคาเพิ่มไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ราคาเท่าเดิมเลยครับ
8,000เท่าไหร่นะครับ8,500
8,500ครับ
ประมาณ7,900แล้วครับพอดีว่าแบบ
ผมลดได้ที่ 8,000 ได้สุดๆแล้วครับพี่
สุดๆแล้วเหรอครับ
ครับ
มีระบบอื่นนำเสนอไหมครับ นอกจากเล่นเกม
เรา มีระบบกล้องที่สามารถซูมชัดมีระบบบุคคลด้วยครับ
นะครับ
นะครับเดี๋ยวผมขอสาธิตนะครับ
ได้ครับได้ครับ
นี่ครับ จะเป็นบุคคลแล้วมีภาพโปรด้วยครับ ครับจะเป็นความปรับภาพชัดหรืออะไรเราก็มีให้ครับ มีภาพถ่ายบุคคลมีเพิ่มเติมจะมีแต่ละโหมดมีโหมดกลางคืนมีโหมด พานอารามาครับ ไม่ทราบลูกค้าลองดูได้ครับ
อ๋อครับผม ผมหมดกลางคืนครับหมดกลางคืนหมดกลางคืนผมจะไปกลางวันอยู่แล้ว
ลองดูได้ครับ
กลางวันอยู่แล้วครับให้มึงเอาหมดกลางคืนทำไมครับ อ๋อก็ใช้ได้ครับใช้ได้กล้องแต่ไม่ค่อยถ่ายรูป ประมาณ8,000นะครับอารมณ์500สุดๆแล้ว
คุณลูกค้าเสนอว่าไงนะครับเมื่อกี้ครับ
8,000 บาทขาดตัวครับ
8,000 บาท
ไม่ 500ครับ จริงๆแล้วครับ8,000ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะให้ใส่กล่องแล้วส่งไปให้นะครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ